วันนี้ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากคุณเกรซ กาญจน์เกล้าครับซึ่งเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ได้ถูก Facebook ปลอมนะฮะทำเพจปลอมขึ้นมาโดย คนร้ายเนี่ยก็ใช้รูปภาพที่ ของคุณเกรซนะครับไปใช้ทำเป็น Facebook ขึ้นมานะครับเป็นเพจขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้หลอกลวง พี่น้องประชาชนนะครับในการ ขายสินค้าใช่ไหมครับขายสินค้าต่างๆแล้วก็ ทำไปทำธุรกิจหลอกลงทุนนะก็มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งอันนี้ก็ทำนอกจากพี่น้องประชาชนจะเสียหายแล้วที่สำคัญก็คือน้องเกรซเองก็เสียชื่อเสียงด้วยนะครับพี่น้องประชาชนที่โดนหลอกก็นึกว่าโดน โดนเกรซหลอกนะก็คงโทรมาตำหนิกันเยอะนะครับทำให้เสียหายซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ว่าถ้าทางดารานักแสดง ผู้มีชื่อเสียงเนี่ยถ้าพบ เพจปลอมหรือ Facebook ปลอมต่างๆเนี่ยนะฮะ ต้องรีบแจ้งเข้ามาครับจริงๆอันดับแรกต้อง report ไปที่ Facebook ให้ปิดให้ take down ซึ่งอันนี้อาจจะใช้เวลา อีกช่องทางหนึ่งก็มา report ที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือทางเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์นะครับ พอเราจะช่วยประสานกับ Facebook ให้ให้รีบ take down หรือปิดกั้น account นี้นะครับ
เกรซรับทราบเรื่องวันจันทร์จากทางพี่บุ๋มปนัดดานะคะว่าเออมีผู้เสียหายไปร้องเรียนเป็นจำนวนมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยตกใจแล้วก็วันรุ่งขึ้นตอนเช้าก็เลยทำการโพสต์ใน Instagram แล้วก็ Facebook ของตัวเองนะคะที่เป็นของตัวเองจริงๆเนี่ยว่าโอเคเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสำหรับแฟนคลับคนไหนที่ได้ถูกหลอกลวงไปก็แนะนำให้เขาไปแจ้งความก่อนอันดับแรกซึ่งก็เป็นคำแนะนำเดียวกันกับพี่บุ๋มปนัดดานะคะในในในครั้งที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะซึ่งก็ได้รับทราบมาว่ามันเกิดเหตุ ทำนองนี้มาค่อนข้างนานแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีผู้เสียหายหลายรายจำนวนมากโอนเงินไปหลักหมื่นหลักแสนหลายแสนก็มีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออตรงนี้เราอาจจะต้องออกมา protect ตัวเอง
ก็คุณเกรซก็เจอการกระทำความผิดนะครับ ก็คือถูกกระทำผิดผ่าน ออนไลน์นะครับ อย่างที่รัฐมนตรีท่านแจ้งไปแล้ว แล้วก็คุณเกรซแจ้งไปแล้วก็คือ ประชาชนเนี่ยสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ทุกที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้นโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ ได้มีแนวคิดว่าการกระทำผิดผ่านออนไลน์เนี่ยก็คือจะต้องมีการ ดำเนินการตามกฎหมายโดยทางออนไลน์นะครับก็คือให้รวดเร็วพอกันนะครับโดยท่านก็เลยมอบหมายท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเป็น ผู้อำนวยการและรับผิดชอบในการดำเนินการ เรื่องนี้นะครับ และก็ตอนนี้ก็ได้เร่งรัดปราบปรามอาชญากรรมนะครับออนไลน์นะครับที่สร้างความเสียหายเกิดกับประชาชน นะครับเอ่ออย่างเร่งด่วนและก็อย่างเป็นระบบนะครับเอ่อจากความร่วมมือของกระทรวงดีอีนะครับโดยท่านรัฐมนตรีนะครับได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและก็ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับก็คืออย่างธนาคาร นะครับธนาคารกสทช.แล้วก็ เอ่อ ไอ เอส พี ต่างๆผู้ให้บริการต่างๆนะครับก็ทำให้การดำเนินการติดตามดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดได้เร็วขึ้นนะครับ
ซึ่งอันนี้ผมอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะเพราะว่าเคสนี้มันมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนมีคนโอนเงินไปเยอะแล้วนะเสียหายกันหลาย เป็นร้อยเป็นพันคนนะครับก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ครับแล้วก็เตือนไปยังคนร้ายมิจฉาชีพนะครับ สิ่งที่ท่านทำน่ะท่าน หนีความผิดไปไม่ได้หรอกครับเราสามารถตามท่านมาดำเนินคดีแล้วเอา ลงโทษท่านได้แน่นอนนะครับขอบคุณครับ